โอเค เราอยู่กับ pistol whip นะฮะ pistol whip นะ นี่อันนี้ผม open อยู่ ที่ start นะครับ วันนี้ก็จะ มานะครับ ทำนะเกี่ยวกับว่า นะฮะ เกี่ยวกับว่ามันมีเสียงเพลงเนาะ วันนี้เราจะเอาเสียงเพลงในเกมออกกัน ปกติอะพอเราเข้าไป มันก็จะมีเสียงเพลงเวลาเล่นใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราจะให้มันมีแต่เสียงปืนอย่างเดียว มีแต่เสียงกระสุนว่าอย่างนั้นเถอะ วิธีนะก็คือให้มาที่ เนี่ยนะเฟืองเนี่ยที่ว่า setting เนี่ยนะ จากนั้นก็มาที่ audio อันนี้นะนี่ audio นะ พอไปที่ audio เนี่ยมันจะมี music อยู่ เราไม่ต้องการให้มีเสียงเพลงนะ เราก็ กดเลื่อนลงมาเรื่อยๆกันเนี่ยคลิกยิงนี่แหละ นะ อันนี้ลูกมันหมดวิธีเติมลูกก็สะบัดมือลงแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่ มันก็จะ ยิงได้อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้มันจะไม่มีเสียงเพลง ในเกมละ เราก็จะสามารถเล่น เกมไปโดยที่มีแต่เสียงปืนนะทีนี้ ปรับเสียงปืนกันซะหน่อย เสียงปืนปรับตรงไหน ก็มาที่ ถ้าจากในเกมนะ มาที่ซ้ายมือ ซ้ายมือของเราเนี่ยมันจะมี หีบ อาวุธปืนอยู่ เราก็คัสตอมไมเราสามารถเลือกเสียงปืนได้ นี่เห็นไหม เนี่ย sound effect นี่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  ผมเลือกเบอร์3แล้วกันวันนี้นะ ให้เสียงเป็นเบอร์3ได้ละแล้วก็ save and exit โอเค ทีนี้ก็เข้าไปลองเล่นดูแพ้ยากไปนะครับ เรากลับไป normal หน่อยละกันครับ ยังคงอยู่โหมดเป็นคู่แบบไม่มีเสียงนะครับลองดูครับ เนี่ย ปืนก็จะแบบนี้นะครับ ไปครับ อันนี้เราต้องให้ตัวเซ็นเซอร์ แว่นเรานะฮะหลบเสาพวกนี้นะครับ มันเป็น ภารกิจในเกมนะที่เราต้องคอยหลบนะถ้าชนฉากนี่เราก็แพ้นะครับ หลบไม่ทันครับ อุตส่าห์ไม่ได้นะครับแพ้ครับแบบนี้ เนี่ยหลักๆก็คือเอาแว่นหลบนะครับ นี่ โอ้หลบไม่ทันครับ ไม่ต้องห่วงซ้ายขวานะฮะโดนเลยครับ มีตัวหนึ่งบินอยู่ทางซ้ายนะครับ ประมาณนี้ นะ แรงดีบอยปืนคู่ครับประมาณนี้ฮะ ก็ คลิปนี้นะวิธีปิดเสียงนะครับรูปเฟืองนะฮะ แล้วก็ audio ครับแล้วก็มาปรับที่ music เป็น0นะครับเท่านี้เราก็จะได้ยินแต่ เสียงปืนในเกมนั่นเองนะครับ มีผลครับเติมซะหน่อย โอเค ขอให้สนุกกับเกมนะครับอันนี้ เล่นแป๊บเดียวหอบแล้วผม โอเคมี ใครสนใจเล่นสอบถามกันนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะชอบคลิปแบบนี้ สำหรับวันนี้ เกมเนี่ยยิงปืนเนี่ยในสวิตลาไปก่อนนะครับ Exit เกมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม